ในช่วงไม่กี่วีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการสนทนาในเชิงว่าเราจะจัดการกับกลยุทธ์ยังไงเนี่ยนะครับแล้วก็เบนก็บอกว่าเขาอะทำงานให้กับบริษัททั่วโลกนะครับเขาพบว่าจริงๆแล้วเนี่ย วิธีคิดอันนี้เนี่ยมันต้องเริ่มต้นจากมุมมองที่ชัดเจนก่อนว่าในวันนี้นะครับคุณอยู่ที่ไหนความเสี่ยงและโอกาสของการลงทุนของคุณคืออะไร
Mission to the Moon. Continue with your mission.
ความสมบูรณ์แบบคือพลังที่พร้อมก้าวข้ามทุกขีดจำกัด คือตัวตนที่ทุกคนให้การยอมรับ คัมรี่ใหม่ ความสมบูรณ์แบบที่เป็นคุณ
Mission to the Moon Forum 2024 Work Life Survival Guide คู่มือเอาชีวิตรอดสำหรับคนสู้งาน สามารถซื้อบัตรร่วมงานได้แล้ววันนี้ทาง 10 Event ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้เอา บทความจาก Harvard Business Review Magazine นะครับฉบับล่าสุดเลยนะฮะเดือน มีนาเมษายนนี้แหละนะครับ2024 นะครับหัวข้อชื่อว่า How to Succeed in an Era of Volatility นะครับเราจะประสบความสำเร็จใน ยุคแห่งความไม่แน่นอนแบบนี้ได้ยังไงนะครับซึ่งทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าตอนนี้เนี่ยนี่เป็นคำถามที่คนตั้งคำถามกันเยอะมากเพราะว่าทุกธุรกิจตอนนี้เจอความไม่แน่นอนเยอะจริงๆเยอะแบบไม่เคยเจอมาก่อนต้องใช้คำนี้นะแล้วทุกคนก็ต้องมานั่งคิดจริงๆว่าเราจะอยู่รอดไปได้ยังไงนะครับซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันแล้วมันสร้างความตื่นตระหนกให้กับองค์กรเหมือนกันโดยเฉพาะองค์กรที่อาจจะไม่ได้ผ่านการเปลี่ยนแปลงบ่อยๆนะครับจริงๆหนึ่งในสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้มันยากขึ้นไปอีกเนี่ยเพราะว่าเวลาทีมที่อาจจะไม่ได้ถูกฝึกมาเพื่อเจอกับความเปลี่ยนแปลงในความถี่สูงๆเนี่ยนะครับพอมาเจอแบบนี้เนี่ยบางทีก็ไปไม่เป็นเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นมุมมองที่บทความนี้เขียนไว้ซึ่งผู้เขียนเนี่ยก็มาจากเบนที่นิวยอร์กนะครับกับเบนที่ซานฟรานซิสโกนะครับ Bain & Company ก็เป็นบริษัทที่ปรึกษาชั้นนำแห่งหนึ่งของโลกนะฮะจริงๆก็ต้องบอกว่าเป็นก็เรียกว่าเป็น top แหละนะครับของโลกนะครับอ่ะล่ะนี้มาคุยเรื่องนี้กันนะฮะว่าเป็นยังไง เขาเริ่มต้นอย่างนี้ก่อนครับเขาเล่าให้ฟังบอกว่าสถานการณ์ที่โลกธุรกิจต้องรับมือก่อนหน้านี้ที่แสดงให้เห็นถึงความไม่แน่นอนในลักษณะที่เรากำลังเป็นอยู่ตอนนี้เนี่ยที่ชัดเจนและทุกคนยังคงจำได้นะฮะก็คือโควิดนะครับโควิดเนี่ย กระทบกับธุรกิจจำนวนมากแต่หนึ่งในธุรกิจที่กระทบมากที่สุดเลยเนี่ยคือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ supply chain ที่ยาวๆนะครับและธุรกิจค้าปลีกนะฮะ แต่ว่ามันมีบริษัทหนึ่งที่พอผ่านโควิดมาแล้วเนี่ยมองย้อนกลับไปน่าสนใจมากนะครับนั่นก็คือซูเปอร์มาร์เก็ตที่ชื่อว่า HEB นะครับซึ่งอยู่ในจริงๆเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่ส่วนใหญ่อยู่ในเท็กซัส HEB เนี่ยนะครับตั้งแต่เริ่มโควิดเริ่มระบาดเนี่ยนะครับ สามารถรักษา supply chain ของพวกเขาไว้ได้ดีมากๆในระดับที่ดีมากนะฮะแล้วก็มีการรับมือกับเหตุการณ์เนี่ยได้อย่างต้องเอาเป็น case study นะครับ HEB เนี่ยต้องบอกว่ารับรู้ตระหนักทันทีเลย ตั้งแต่มีการแพร่ระบาดในช่วงต้นปี 2020 นะหลายคนอาจจะพอนึกออกว่า เหตุการณ์นี้จะต้องมีโอกาสไประดับใหญ่ได้นะครับเพราะว่าเขาอะทำการจำลองนะครับแผนสถานการณ์การรับมือกับเหตุการณ์ฉุกเฉินอยู่ตลอดเวลาถึงขั้นว่ามีผู้อำนวยการฝ่ายเตรียมพร้อมรับมือเหตุฉุกเฉินนะฮะคือมีตำแหน่งนี้อยู่เลยนะครับ ซึ่งจัดการวิกฤตมาหลายอย่างทั้งที่เคยเจอแล้วนะครับเช่นเฮอริเคนนะครับหรือว่าไอ้ไข้หวัดใหญ่ที่เคยระบาดหรือจริงๆเนี่ยเขาก็มีการจำลองเหมือนกับทำ scenario test นะฮะหรือ stress test นะของการระบาดแบบนี้อยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะฮะการระบาดของอะไรสักอย่างหนึ่งพอทันทีที่โควิดระบาดนะครับเป็นไม่กี่วันหลังจากที่เจอคนที่ติดเชื้อโควิดรายแรกในสหรัฐเนี่ยนะครับ บริษัทก็เอาโมเดลจำลองเลยที่ออกมาบอกว่าเฮ้ยมันจะกระทบกับเรื่องอะไรบ้างกระทบกับ supply chain แน่ๆกระทบกับพนักงานยังไงเราจะดำเนินงานโดยรวมยังไงนะครับทันทีวันแรกในขณะที่คนอื่นยังงงๆกันอยู่เนี่ยนะครับทาง HEB เนี่ยลดเวลาทำเรียกว่าเวลาทำการลงนะฮะน่าเป็นเจ้าแรกๆเลยเขาบอกนะครับของซูเปอร์มาร์เก็ต chain ในสหรัฐเนี่ย เพื่อให้มีเวลาในการสต็อกสินค้ามากขึ้นนะครับเพราะว่าเขารู้ว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งอ่ะคนมันจะต้องเหมือนกับเข้ามาเป็นกะ ไม่สามารถที่จะมาพร้อมกันได้นะฮะเพราะว่ามันจะได้ลดโอกาสการติดกันอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ HEB เนี่ยบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะฮะของธุรกิจเขาอ่ะ คือผลิตภัณฑ์จากเนื้อสัตว์ดังนั้นเพื่อลดความเสี่ยงเขาจึงมีโรงงานผลิตผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์ของตัวเองมันคือตัวที่ทำกำไรเขามากที่สุดแล้วเป็นของที่ลูกค้ามาตามหามากที่สุดนะครับก็เลยมีโรงงานเนื้อสัตว์ของนี้เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์เนี่ยเขาก็ไม่ขาดนะฮะหรือขาดก็ขาดน้อยมากนะครับ ของบางอย่างยกตัวอย่างเช่นไข่นะครับไข่เนี่ยมันมีไม่เพียงพอเขาก็ติดต่อกับผู้จัดจำหน่ายเบียร์รายหนึ่งซึ่งเบียร์เนี่ยนะฮะผู้จัดจำหน่ายเบียร์รายเนี้ยมี network อยู่ทั่วประเทศนะครับก็บอกว่าเอาล่ะตอนมาส่งเบียร์ให้เราเนี่ย เอาไข่แถวๆนั้นอะที่คุณได้มาจากแถวๆที่คุณพื้นที่ของคุณเอามาส่งด้วยอะไรแบบนี้นะครับก็ซื้อไข่มาพร้อมกับเบียร์ การจัดการคนนะฮะก็จัดการแบบมีการใช้คน800คนซึ่งอยู่ในคลังเนี่ยนะครับอย่างเป็นระบบมากที่สุดมีการ compartmentalization ถ้าเกิดว่าคนติดขึ้นมาต้องทำเป็นคลัสเตอร์อะไรยังไงนะครับ เพราะเนี่ยพอมองย้อนกลับไปปุ๊บเนี่ยจะเห็นว่ากลยุทธ์ของ HEB เนี่ยนะครับทำให้ซูเปอร์มาร์เก็ตรายเนี้ย ของแทบไม่ขาดเลยหรือขาดก็น้อยมากๆเทียบกับซูเปอร์มาร์เก็ตรายอื่นคำถามคือทำไมนะฮะต้องบอกว่าเพราะว่า เขาอะนะครับในยามที่สงบในยามที่ธุรกิจดีทุกอย่างกำลังขยายตัวได้ดีเนี่ยนะครับสิ่งที่พวกเขาทำตลอดเวลาก็คือทำ stress test supply chain ของตัวเองตลอดเวลารวมถึงตัวพนักงานด้วยนะครับนั้นเขาบอกว่านี่แหละคือกฎยุคใหม่ ของการเข้าสู่โลกที่ไม่แน่นอนนะครับเรามีเหตุการณ์ที่เรากำลังจะต้องเผชิญหน้าเยอะนะครับสถานการณ์ในการทำธุรกิจตอนนี้เนี่ยไม่ค่อยจะเอื้อสักเท่าไหร่ แต่ถ้าผู้นำต้องการสร้างมูลค่าอย่างต่อเนื่องในยุคแห่งความผันผวนนี้เนี่ย พวกเขาต้องเน้นความสามารถวิธีการปรับตัว การฟื้นฟูนะครับและความสามารถในการทดสอบและยืดหยุ่นตามสถานการณ์ ในท้ายที่สุดแล้วทุกบริษัทต้องมีกลยุทธ์การจัดสรรเวลาทรัพยากร และพลังงานนะครับให้เหมาะสมกับสถานการณ์ที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการสนทนาในเชิงว่าเราจะจัดการกับกลยุทธ์ยังไงเนี่ยนะครับแล้วก็เบนก็บอกว่าเขาอะทำงานให้กับบริษัททั่วโลกนะครับเขาพบว่าจริงๆแล้วเนี่ย วิธีคิดอันนี้เนี่ยมันต้องเริ่มต้นจากมุมมองที่ชัดเจนก่อนว่าในวันนี้นะครับคุณอยู่ที่ไหน ความเสี่ยงและโอกาสของการลงทุนของคุณคืออะไร ยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าสมมติว่าสถานการณ์หนึ่งอ่ะมันถูกขยับขึ้นไปสมมติดอกเบี้ยมันขึ้นไปเนี่ยนะครับความเสี่ยงของคุณเนี่ยอยู่ตรงไหนและโอกาสที่มันจะพาคุณไปถึงจุดที่เรียกว่าเป็นหุบเหวนะน้ำหรือหน้าผาเนี่ยมันไปได้ขนาดไหนนะครับซึ่งบอกว่า 3 อย่างที่สำคัญในการคิดเรื่องนี้ อันที่ 1 เราเรียกว่า prediction นะครับ prediction ก็คือการคาดการณ์นะครับจริงๆการคาดการณ์เนี่ยมันคือความสามารถในการสร้างความเชื่อที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมของคุณด้วยความแม่นยำและความมั่นคงเพียงพอ เพื่อจะสร้างโอกาสที่จะหาความได้เปรียบในการแข่งขันนะครับ เช่น แน่นอนผู้นำอาจจะไม่รู้ทุก scenario นะฮะทางภูมิรัฐศาสตร์ที่จะเกิดขึ้นตอนนี้เราคนรบกันอยู่เยอะแยะเนี่ยแต่เราก็แน่ใจได้ว่าโลกนี้จะเผชิญความแตกแยกมากขึ้นอย่างแน่นอน การแข่งขันจะรุนแรงขึ้น supply chain จะซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องของภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยจะมากำหนดรูปแบบทางเศรษฐกิจมหภาคอย่างน้อยก็บางส่วนนะครับบริษัทก็ต้องทำงานอย่างต่อเนื่องในการพัฒนาสถานการณ์ทดสอบศักยภาพความเสี่ยงและผลตอบแทนนะครับเลือกกลยุทธ์ที่สามารถปรับความเสี่ยงได้ตลอดเวลา ยิ่งบริษัทมีสินทรัพย์ที่ต้องแข่งขันด้วยความเร็วนะฮะก็ยิ่งต้องการความสามารถในการคาดการณ์ที่ดีมากขึ้นเท่านั้นพูดง่ายๆคือธุรกิจไหนที่มันเร็วมากๆเนี่ยต้องคาดการณ์ดีมากขึ้นนะครับยกตัวอย่างเช่นสมมติพวกบริษัท private equity ที่ลงทุนเนี่ยก็ต้องสามารถคาดการณ์สถานการณ์ได้ละเอียดมากๆนะครับ scenario ต้องละเอียดมาก ข้อกำหนดแต่ละอันที่เอาไว้ใช้ในการตั้งเป็นสมมติฐานต้องถูกติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นก็คือไม่นำกรณี เดิมนะฮะนั่นก็คือ วิธีคิดแบบเดิมๆมาใช้ในโลกอันใหม่นี้นะครับมันมีกรณีศึกษาบริษัทชื่อ Reliance Jio นะครับเป็นบริษัทอินเดียนะฮะเขาคาดการณ์การเปลี่ยนแปลงของตัวโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะครับได้อย่างแม่นยำมาก อินเดียมีpattern ในการใช้โทรศัพท์มือถือไม่เหมือนกับประเทศอื่นนะมีคนพันกว่าล้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยการ adopt โทรศัพท์มือถือมันไม่เหมือนกับประเทศอื่นนะครับ ในปี 2016 เนี่ยหลังจากตระหนักถึงศักยภาพของสมาร์ทโฟนนะฮะแม้ในสภาพแวดล้อมที่มีคู่แข่งที่มั่นคงและมีเงินทุนสนับสนุนอย่างดี แต่บริษัทเนี่ยก็คาดการณ์ว่าความต้องการจะเพิ่มขึ้นมากๆหากสมาร์ทโฟนถูกลง ดังนั้น จึงเปิดตัวสมาร์ทโฟนราคาย่อมเยามาชุดหนึ่งนะครับกำหนดเป้าหมายไปที่ mass market นำเสนอคุณสมบัติที่ลูกค้าชาวอินเดียต้องการนะครับ Jio จึงมีวิสัยทัศน์ในเชิงกลยุทธ์ในการลงทุน 4G ที่แข็งแกร่งทั่วประเทศนะครับและกล้าลงทุนในพื้นที่ที่คนอื่นไม่กล้าลงทุนนะครับเพราะเขาเชื่อว่ามันจะมาเร็ว นะครับแล้วก็นำเสนอเรื่องของการเชื่อมต่อที่ราคาเหมาะสมกับลูกค้านะครับรวมถึงไปอยู่ในพื้นที่ที่คู่แข่งไม่ไปด้วยนะครับ Jio สามารถ ใช้ความได้เปรียบจากความปั่นป่วนของตลาดในช่วงเวลานั้นนะเพราะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับขึ้นมายึดครองส่วนแบ่งทางการตลาดที่สำคัญ แล้วก็ สร้างความแตกต่างอย่างชัดเจนจากการคาดการณ์ที่แม่นยำนี่แหละนะครับอันนี้ก็คือเคสที่เขาบอกว่าจริงๆมันมีเคสแบบนี้เยอะนะครับแต่คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยวัดความสามารถในการคาดการณ์ของตัวเองสักเท่าไหร่ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ part ที่ 2 คือ adaptability หรือว่าความสามารถในการปรับตัว การปรับตัวหมายถึงการเปลี่ยนแปลงทางธุรกิจได้เร็วกว่าคู่แข่งนะครับบริษัทส่วนใหญ่เนี่ยพัฒนาความสามารถนี้ในช่วงของสถานการณ์เนี่ยมันไม่ตึงเครียดนะครับแต่ว่าตอนนี้บริษัทส่วนใหญ่เนี่ยต้องปรับตัวให้ละเอียดขึ้นไปอีกนะฮะคือบอกว่าตัวเองปรับตัวเร็วเนี่ยมันยังไม่พอมันต้องถามว่าเร็วพอหรือเปล่าหรือว่าเร็วเทียบกับตลาดได้ไหมนะครับหากผู้คนยังไม่ตระหนักแล้วก็ยังไม่เชื่อเรื่องการปรับตัวที่เร็วพอเนี่ยนะครับ บางทีเนี่ยอยู่ดีๆจากผู้นำก็แพ้ได้เลยนะครับอุตสาหกรรมที่มี dynamic สูงๆเนี่ยฮะบริษัทเนี่ยต้อง นอกจากคาดการณ์เก่งแล้วเนี่ยการปรับตัวเก่งเนี่ยมันไม่ใช่ว่าพูดเฉยๆแต่มันเป็นทักษะชนิดหนึ่งที่ต้องถูกถ่ายทอดจากผู้นำและทำมาตลอดทางและต้องทำอย่างถูกต้องโดยไม่ใช่แค่คิดว่าอยากจะปรับและลงมือเปลี่ยนอย่างเดียวก็พอนะครับเคสที่น่าสนใจที่สุดน่าจะเป็นเคสของ Microsoft นะ ในปีที่คุณ สัตยา นาเดล่าเนี่ยนะครับขึ้นมาเป็นผู้บริหารของ Microsoft นะครับช่วงนั้นเนี่ยนะฮะบริการคลาวด์แบบเต็มรูปแบบยังไม่ได้เห็นความชัดเจนมากนักว่ามันจะมีอนาคตแบบขนาดนี้ต้องใช้คำนี้นะครับแต่ว่าตัวคุณสัตยาเนี่ยเห็นสัญญาณว่าบริษัทต้องปรับตัวเพราะ AWS ของ Amazon เนี่ยกำลังเคลื่อนไหวแบบเข้มข้นมากเลยนะฮะแล้วก็ปรับโมเดลธุรกิจของตัวเองเนี่ยไปสู่การธุรกิจที่ให้บริการคลาวด์เป็นหลักนะครับ แล้วก็ไปดูแบบดูธุรกิจใกล้เคียงยกตัวอย่างเช่นแบบ Netflix อย่างเงี้ยนะฮะก็ให้บริการแนวนั้น ดังนั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่คุณสัตยา นาเดล่าได้ทำก็คือลงทุนมหาศาลเลยกับ Microsoft Azure ซึ่งเป็นแพลตฟอร์ม Cloud Computing ที่ทำให้บริษัทต่างๆเนี่ยสามารถใช้สร้างแล้วก็ปรับแอปพลิเคชันของตัวเองเนี่ยให้เหมาะสมได้ พร้อมทั้งจัดหาเครื่องมือและทรัพยากรที่หลากหลายให้กับนักพัฒนา Microsoft หรือ Office 365 นะครับซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ แม้ว่าโมเดลธุรกิจเดสก์ท็อปและองค์กรของบริษัทตอนนั้นก็จะยังดีอยู่นะครับ แต่คุณสัตยาเนี่ยก็เลือกที่จะไปโฟกัสที่คลาวด์และใช้การลงทุนมหาศาลด้านวิศวกรรม แล้วก็สถาปัตยกรรมมันซับซ้อนเนี่ยนะครับเพื่อเปลี่ยนบริษัทเนี่ยให้สามารถเผชิญคู่แข่งใหม่ได้นะครับการคาดการณ์ล่วงหน้าและการเปลี่ยนแปลงที่ต้องบอกว่า ต้องทลายไซโลต้องทำอะไรเยอะมากๆเลยเนี่ยนะฮะของ Microsoft ในตอนนั้นคุณสัตยาต้องไปเปลี่ยนไม่ใช่แค่บอกว่าจะแบบธุรกิจเฉยๆแล้วเปลี่ยนแค่การโยกทรัพยากรไปอยู่ที่ Microsoft Azure แต่ว่ามันคือการออกแบบการทำงานใหม่ทั้งหมดนะครับซึ่งนี่แหละคือความหมายว่า adaptability เนี่ยมันไม่ใช่อยู่ดีบอกว่าอยากจะเฮ้ยทุกคนเปลี่ยนสิแต่ว่ามันคือการออกแบบการเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับและทุกคนก็พอทราบอยู่แล้วว่าตอนนี้ในธุรกิจ Cloud Microsoft นี่คือแบบได้รายได้เยอะมากนะฮะ แล้วก็ตอนนี้ Microsoft เองก็ เริ่มทำให้เห็นอีกแล้วจากการเป็นต้องบอกว่าเป็นหนึ่งใน first mover นะครับทั้งใน AI Machine Learning และ IoT ด้วยในตอนนี้นะครับก็เราก็เห็นว่า culture เนี้ยมันอยู่ที่ Microsoft แล้วนะครับความยืดหยุ่นก็เป็นอีกอันหนึ่งนะฮะองค์กรที่ยืดหยุ่นเนี่ยมันแน่นอนว่ามันจะรอดพ้นจากการกระทบกระเทือนได้ดีกว่าคู่แข่งนะครับคือผู้นำเนี่ยคิดอยู่เสมอว่าถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นฉันจะทำยังไงนะครับ ในช่วงที่ธุรกิจมหภาคมันค่อนข้างจะเสถียรในช่วง 3 ทศวรรษที่ผ่านมาเราเจอวิกฤตอะไรก็ตามพอสมควรแต่มันมีความเสถียรสูงเนี่ยนะครับ บริษัทที่ไม่ยืดหยุ่นก็เลยไม่ค่อยเป็นไรเท่าไหร่ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะทาง เบเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ย จริงๆเรื่องนี้กลายเป็นสิ่งที่สำคัญละเพราะว่า UD เนี่ยตอนนี้มันมีความผกผันที่เราไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดขึ้นนะครับ เช่นการอยู่ดีที่ supply chain ก็ถูกแบ่งออกเป็น2ขั้วอย่างเงี้ยนะฮะเราไม่เคยคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้เพราะเรานึกว่าเราผ่านจุดนั้นไปแล้ว ทุกคนคิดว่าโลกาภิวัตน์ทุกอย่างมันก็จะต้องซื้อขายกันได้ทั่วโลก supply chain ก็จะต้องเหมือนกับ true and true ใช่ไหมแต่ทุกวันนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วนะครับ หนึ่งในธุรกิจที่เขายกมาก็คือสายการบิน Southwest นะครับ Southwest เองเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าไม่เผชิญปัญหานะก็มีปัญหาเยอะมากนะครับล่าสุดปีก่อนหน้านู้นก็จำได้มีระบบจัดการเรื่องคนที่เจ๊งมาแล้วก็โอ้โหเครื่องบิน delay เป็นพันๆเที่ยวแต่ว่า Southwest เองเนี่ยเขาก็มีความยืดหยุ่นเยอะนะครับ โดยเขามี วิธีคิดทุกเรื่องเลย เช่นการปกป้องความเสี่ยงเรื่องของอัตราเชื้อเพลิง ซึ่งเป็นต้นทุนสูงมากของสายการบินนะครับ ใช้เครื่องมือทางการเงินไม่ใช่แค่แบบที่แบนๆแต่ว่ามีระบบเครื่องจัดการเรื่องราคาน้ำมันเนี่ยนะครับที่ซับซ้อนมากๆนะฮะเพราะฉะนั้นตอนที่น้ำมันเครื่องบินสูงคือราคาสูงมากในปี 2022 เนี่ยนะฮะ Southwest เนี่ยก็โดนน้อยนะฮะสามารถประหยัดคือประหยัดเงินค่าน้ำมันอะไปได้ประมาณ 1,200 ล้านเหรียญซึ่งถือว่าเยอะมากเป็นหนึ่งในส่วนที่ทำให้ Southwest เนี่ยนอกจากจะมีอัตรากำไรสูงกว่าคู่แข่งนะครับ แล้วเนี่ยยังกลับมาได้เร็วด้วยช่วงหลังจากโควิดนะนั้น Southwest เนี่ยมีระบบการออกแบบโปรแกรมในการจัดการความเสี่ยงเรื่อง ค่าเชื้อเพลิงเนี่ยที่ซับซ้อนมากนะครับแล้วก็ถูกออกแบบมาอย่างยืดหยุ่นเป็นอย่างดี สามารถรับกับแรงกระแทกสูงๆได้จำได้ไหมช่วงนั้นราคาน้ำมันมันกระโดดมากนะฮะมันไม่ใช่กระโดดแบบ 20%หรืออะไรอย่างงี้นะถ้าทุกคนจำได้นะฮะมันกระโดดแบบมโหฬารเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะต้องทำอะไรบ้าง นอกจาก 3 ข้อเมื่อกี้ซึ่งควรจะทำเป็นวัฒนธรรมแล้วเนี่ยเขาบอกจุดที่ต้องทำเนี่ยมันมี 3 เรื่องที่ทุกบริษัทควรจะทำนะครับอันที่ 1 เราเรียกว่า เอาความเสี่ยงมาดูเป็นข้อๆไปเลย นะฮะเป็นข้อๆไปเลยว่าคุณมีความเสี่ยงเรื่องอะไรบ้างจริงๆแล้ว คุณรู้หรือเปล่าว่าธุรกิจคุณมีความเสี่ยงเรื่องอะไรบ้าง ความเสี่ยงในเรื่องของ supply chain เป็นยังไง ความเสี่ยงเรื่องของลูกค้า ความเสี่ยงเรื่องของคู่ค้าเป็นยังไงนะครับ map ทุกอย่างออกมาอย่างเป็นระบบนะครับแล้วมีการ track ว่าตอนนี้ความเสี่ยงพวกนี้เป็นสีเขียวสีเหลืองหรือสีแดง นะครับอันที่ 2 เอาสิ่งที่คุณ map ออกมาเมื่อกี้เนี่ยนะฮะที่อย่างเป็นระบบแล้วเนี่ยมาทำเป็นสถานการณ์จำลองนะครับสถานการณ์จำลองเนี่ยนะครับเราต้องทำอย่างมีวินัยทำอย่างเข้าใจว่าเราทำมันเพื่ออะไรนะครับการทดสอบเรื่องสถานการณ์จำลองเนี่ยเป็น เรื่องที่สำคัญมากว่าถ้าเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นนะครับแล้วมันส่งผลกระทบต่อองค์กรขนาดไหน อันนี้ผู้นำองค์กรต้องรู้นะฮะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมก็พยายามจะทำมากขึ้นนะครับที่ผ่านมาก็ยอมรับว่ายังไม่ได้ทำเยอะ คือเราต้องคิดเลยว่าสมมติว่าเฮ้ยยอดขายเราใน channel นี้เนี่ยมัน drop ไป 30%เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นกับสถานการณ์ขององค์กรบ้างนะครับและสุดท้ายคือพอคุณทำสองอย่างนี้แล้วเนี่ยคุณเตรียมเงินไว้ส่วนหนึ่งนะครับเรียกว่าเป็นเงินสำหรับ for the rainy day นะฮะที่ภาษาฝรั่งเขาชอบพูดก็คือต้องเตรียมเงินไว้สำหรับการจัดการเรื่องนี้คือพูดง่ายๆคือว่าเมื่อมันมาถึงแล้วคุณจะไม่ตกใจนะครับเพราะสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือมันจะมาถึงแน่ๆความไม่แน่นอนเหล่านี้มันจะมาถึงเราแน่ๆวันไหนเท่านั้นเองถ้าเกิดว่าเราเตรียมการอยู่ก็ไม่มีอะไรต้องกลัวพูดง่ายๆก็คือถ้าคิดอีกทีเราก็ย้อนกลับไปดูตัวอย่างแรกก็คือ HEB นะฮะ HEB เนี่ยเขาไม่ได้ตั้งคำถามว่ามันจะมีหรือไม่มีโรคระบาดเขาถามว่าถ้ามันมีโรคระบาดเกิดขึ้นมานะฮะ เขาต้องทำยังไงเขาถึงขั้นมีผู้อำนวยการจัดการกับวิกฤตแบบนี้เตรียมพร้อมไว้เลยนะเพราะฉะนั้นนี่แหละครับคือสิ่งที่จะเป็นเครื่องป้องกันหรือว่าเครื่องที่ช่วยให้องค์กรของเราสามารถที่จะอยู่ใน era of volatility ได้นั่นเองนะครับผมแสดงความคิดเห็นนิดนึงแล้วกันผมคิดว่าจริงๆเนี่ยเรื่องนี้ทั้งหมดเนี่ยนะฮะ แผนการต่างๆที่เราพูดมาเนี่ยการ run scenario เนี่ยมันก็คือสิ่งที่ต้องทำแต่ว่า มันจะเกิดเรื่องนี้ขึ้นได้เนี่ยผมคิดว่าสิ่งแรกที่จะต้องทำให้เกิดขึ้นได้เลยนะคือความตระหนักในระดับองค์กร ว่าโลกหลังจากนี้มันไม่เหมือนเดิมอีกแล้วนะทุกคนเราจะทำงานแบบเดิมไม่ได้อันนี้คือสิ่งที่ยากมากนะครับและถ้าเราทำได้หมายถึงว่าเราสร้างความตระหนักนี้ได้เนี่ยไอ้ที่เหลือทั้งหมดที่ผมพูดมาเมื่อกี้มันก็จะค่อยๆเกิดขึ้นเองคุณจะคาดการณ์ได้คุณจะปรับตัวได้คุณจะมีการ test ทำ stress test ต่างๆได้นะครับเพราะฉะนั้นการปฏิบัติเหล่านี้มันต้องเกิดขึ้นจากวัฒนธรรมองค์กรที่ถูกต้องวัฒนธรรมองค์กรที่ถูกต้องจะต้องเกิดขึ้นจาก leader ที่ตระหนักว่าต่อไปนี้มันจะไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับขอบคุณบทความนี้นะครับที่ตีพิมพ์ใน Harvard Business Review Magazine นะครับมีนาเมษา 2024 ใครสนใจไปอ่านฉบับเต็มไปอ่านได้ใน Harvard Business Review Magazine นะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะฮะแล้วเราพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ สมัครสมาชิก Mission Club YouTube Membership นะครับราคาเริ่มต้นเพียง 50 บาทมีสิทธิพิเศษมากมายเฉพาะสมาชิกเท่านั้นกดสมัครอ่านรายละเอียดได้ใต้คลิปเลยนะครับขอบคุณครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.